สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเมนูซึ่งทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องตีค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใช้ไข่ค่ะ ไข่ไก่สองฟองใส่ลงในชามผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราตีผสมไข่แดงและน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายให้มากที่สุดนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องตีค่ะ ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่น้ำมะพร้าวลงไป ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ น้ำมะพร้าวจะช่วยให้ขนมเรานะคะ หอมหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ค่ะ เราใส่เกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ในขั้นตอนนี้ใส่น้ำมันพืชลงไปสัก สามสิบ กรัมนะคะ จะเป็นน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ น้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ แล้วพักไว้ค่ะ มาดูนะคะ ในส่วนของของแห้งเราใช้แป้งเค้ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนของแห้งของเรานะคะ ใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ ค่ะ เราร่อนเพื่อให้แป้งเขาฟูเบาละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกไปด้วยค่ะ จะสังเกตว่าหลังจากที่เราร่อนเสร็จเนี่ย เนื้อของแป้งเขาก็จะละเอียดแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตะล่อมคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คนให้เขาเอ่อเข้ากันดีนะคะ ไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งขาวๆนะ ค่ะ สำหรับเค้กสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรซึ่งทำได้ง่ายๆนะ แต่ว่าเนื้อขนมอาจจะหนักแล้วก็แน่นนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่เนื้อมะพร้าวลงไป อันนี้ใส่ได้ตามชอบค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นเค้กสูตรซึ่งทำได้ง่ายๆนะคะ ทำได้แบบเร่งด่วนนะคะ ทำไว้กิน เอ่อ เล่นๆก็ได้ ไว้กินกับชากาแฟก็ได้ค่ะ กินร้อนๆอร่อยนะคะ จะไม่ได้เหมือนกับชิฟฟ่อนหรือสปันนะ ที่เนื้อเค้กเบานุ่มนะคะ อันนี้จะออกแน่นๆนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากคนให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ตักใส่พิมพ์ค่ะ เพื่อนๆจะใส่เป็นพิมพ์คัพเค้กก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเนื้อมะพร้าวนะคะ มาตกแต่งด้านบนเพื่อเพิ่มความน่ากินให้กับขนมของเรานะคะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เค้กสูตรนี้นะ แนะนำให้กินตอนร้อนๆนะคะ ก็จะยิ่งอร่อยค่ะ เนี่ยจะทำไว้ให้เด็กๆกินก็ได้ หรือว่าทำไว้กินกับชากาแฟก็ได้ค่ะ เป็นเค้กสูตรซึ่งไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากมายนะคะ หลังจากนั้นเรานำเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที อุณหภูมิแล้วแต่เตานะคะ แต่เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันนะ สังเกตจากเตาเรานะคะ อบจนกว่าขนมจะสุกค่ะ เมื่อสุกออกมาก็จะได้เค้กที่เหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองเทสสุกได้นะ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มลงไปดูนะคะ ถ้าไม่มีเศษเนื้อเค้กเหลวๆติดขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าเขาสุกดีแล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ สุกออกมาก็จะได้หน้าตาเค้กแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ กินร้อนๆก็จะยิ่งอร่อยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กที่อบสุกแล้ว อันนี้จะเป็นเนื้อด้านในนะคะ ก็จะเห็นเป็นเนื้อเค้กผสมกับเนื้อมะพร้าวค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆเป็นเมนูเค้กซึ่งทำได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ